สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้จวกยับ ผู้บริหารธรรมศาสตร์ ปมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สั่งเข้ม ห้ามอานนท์ รุ้งเพนกวิน ขึ้นเวที หก ตุลา อ้างไม่สบายใจ โดยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกฤษดาง นุจรัตน์ ทนายความสิทธิมนุษยชน ในฐานะกรรมการ จัดงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยได้ระบุว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไม่อนุญาตให้อานนท์นำพา ทนายความ นายพริชชีวารักษ์ หรือเพนกวิน แกนนำสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนทและนางสาว ปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ร่วมงานเสวนาความว่า ผมมีเรื่องน่าเสียใจ เกี่ยวกับงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นที่ธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ในช่วงนี้แจ้งให้ทราบ เมื่อวานนี้ผมได้รับแจ้งว่าผู้บริหารธรรมศาสตร์ ไม่อนุญาตให้น้องเพนกวิน น้องรุ้ง ซึ่งเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์และทนายอานนท์ ซึ่งเป็นทนายความสิทธิมนุษยชน มาร่วมเสวนาในงานนี้ บนเวทีหอประชุมศรีบูรพา ตามกำหนดที่มีคณะกรรมการได้เตรียมไว้ ผู้บริหารธรรมศาสตร์ให้เหตุผลสั้นๆว่าไม่สบายใจ โดยไม่อธิบายอะไร แถมยังสั่งว่าหากไม่ตัดทั้งสามคนนี้ออก จะไม่ยอมให้มีการแสดงบนเวทีทั้งหมดในงานนี้ ผมต้องขอโทษต่อประชาชน และสื่อมวลชนทั้งไทย และต่างประเทศทุกสาขาที่เคยแจ้งว่าเพนกวิน รุ้งและทนายอานนท์จะมาแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ หก ตุลาในทัศนะของคนรุ่นใหม่ และการเมืองไทย ในมุมมองของเยาวชน ผมเสียใจที่จะแจ้งให้ทราบว่า เราจะไม่ได้ฟังคนทั้งสามพูดอีกแล้วในธรรมศาสตร์ ข้อความต่อไปนี้ ผมนายกฤษดางนุจรัตน์ กรรมการจัดงานปีนี้ที่ธรรมศาสตร์แต่งตั้ง ขอรับผิดชอบในความเห็นที่จะแสดงต่อไป เป็นอีกครั้งที่ทำให้เราเข้าใจทัศนะ มุมมอง ความขี้ขลาด หรือความกล้าหาญของผู้บริหาร เราจัดงานรำลึก หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทุกปี เพราะเราเชื่อมั่นว่าวีรชนคนหนุ่มสาวที่เสียสละชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นอุทิศร่างกายของตนเพื่อสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย ฆาตกรผู้ก่ออาชญากรรมต่อพวกเขาก็เพียงเพราะเขามีความคิดที่แตกต่างออกไปจากพวกมันเท่านั้น ที่สำคัญเราจัดงาน หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพราะเราเรียกร้องให้สังคมไทยในปัจจุบัน รับฟังความเห็นที่แตกต่างกันมิใช่หรือ ไม่ว่าน้องทั้งสามจะมีความคิดเห็นอย่างไร ทำไมเราไม่รับฟังเขา หรือคุณกลัวที่จะฟังในสิ่งที่เขาพูด ถ้าในทางกลับกันในงานนี้เชิญ แก้วสรรอติโพ หรือวรงค์เดชกิจวิกรม มาพูดในงานนี้ ผมเชื่อมั่นว่าผู้บริหารคงมีความสบายใจกระมัง ท่านผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ เมื่อคราวก่อการปฏิวัติ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีความเห็นพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินใช่ไหม ในเวลานั้นท่านก็มีอายุเพียง สามสิบ ปีเศษ การตั้งธรรมศาสตร์ก็เพื่อเป็นหลักคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของราษฎรทั่วไป ใช่หรือไม่ การสั่งห้ามน้องทั้งสามมาพูดในงาน หก ตุลาปีนี้ เป็นสิ่งที่ผมไม่มีทางจะรับได้ แม้ผู้บริหารอาจจะดีใจที่สามารถทำตามคำสั่งของนายได้ แต่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้แล้วว่า ในวันเวลานี้ท่านได้ทำอะไรไป ท่านไม่อาจลบมันออกจากส่วนหนึ่งของงานรำลึก หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ ถ้าเปรียบก็เป็นเหมือนท็อปบูทที่เหยียบย่ำไปบนร่างกายของวีรชน หก ตุลาในวันนั้น เรื่องในวันนี้ช่างประจวบเหมาะกับกรณีที่โรงเรียนอนุบาลเอกชนดัง มีครูเอาถุงขยะดำครอบหัวน้องนักเรียน เพื่อสั่งสอนให้กลัว และเชื่อในสิ่งที่ครูสั่ง ผมนึกไม่ถึงว่าในวันที่เราจัดครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผู้บริหารธรรมศาสตร์ยังวิ่งไล่เอาถุงขยะดำครอบหัวนักศึกษาอยู่ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นว่าผู้บริหารธรรมศาสตร์หลังๆเริ่มเปลี่ยนไปมาก ถ้าผู้บริหารขี้ขลาดขนาดนั้นก็ไม่ควรจะได้รับเกียรติจากประชาชนค่ะ สังเวชกับแนวคิดจากมหาลัยที่มีชื่อด้านต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย วันนี้บุคคลเพียงไม่กี่คนทำให้เป็นขี้ข้าเผด็จการ ขี้ขลาดไม่กล้ายอมรับฟังความเห็นของคนรุ่นใหม่ ไม่ให้พูดในงานซึ่งจำกัดคนหรือถ่ายทอดผ่านไลฟ์ก็ดูอีกจำนวนหนึ่ง งั้นก็ลงถนนพูดได้ยินกันทั้งประเทศแน่เสรีภาพมีทุกตารางนิ้วในธรรมศาสตร์ทำไม อธิการบดีถึงใจปลาซิวแบบนี้ วิสัยทัศน์คับแคบ ไม่สมกับตำแหน่ง ลาออกเถอะ อย่าอยู่เลย เปิดทางให้คนที่กล้ามากกว่าคุณเข้ามาทำงานจะดีกว่า รู้จักคำว่า สปิริตไหม งานนี้มีหนาวแน่ จตุพรประธานนปช.จวกยับไพบูลย์ เย้ยม็อบ มาแค่หยิบมือ ชี้ถ้าไม่ถอนคำพูดระวังนรกจะมาเยือน สิบสี่ ตุลานี้แน่ โดยเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สถานีโทรทัศน์พีซทีวี นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี โดยมีประชาชนเข้าร่วมงานทั้งนี้ นายจตุพรได้กล่าวถึงกรณีสถานการณ์ การชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอก และธรรมศาสตร์และการชุมนุม ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ว่า ถือเป็นการนัดการชุมนุมกันครั้งแรกของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นการชุมนุมยืดเยื้อ เจ็ดวันเจ็ดคืน ตนยังคงยืนยันในสิทธิและเสรีภาพ สามารถชุมนุมได้อย่างสงบ ปราศจากอาวุธ ตามรัฐธรรมนูญ และตนเคารพการตัดสินใจของกลุ่มคนเสื้อแดง ที่จะมาร่วมในการชุมนุม และตนยังขอยืนยัน สนับสนุน แนวคิดสามข้อคือ หยุดคุกคามประชาชน ให้นายกรัฐมนตรีลาออก และยุบสภา แต่นอกเหนือจากนี้ตนไม่เห็นด้วย พร้อมกับมองว่าหากข้อเรียกร้องจุดยืนทั้งสามข้อถูกจำกัดไว้ จะเกิดชัยชนะต่อผู้ชุมนุม และตนจะขอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหวังว่ารัฐบาลจะไม่ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามประชาชน และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะต้องแก้ไขปัญหาด้วยหลักสันติวิธี ซึ่งการใช้หลักนิติศาสตร์นำหลักรัฐศาสตร์ สะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้ แม้แต่กรณีเดียวนายจตุพรได้กล่าวฝากไปถึงรัฐบาลว่าการยื้อเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญไปอีกหนึ่งเดือนนั้น จะทำให้รัฐบาลอายุสั้นลงเนื่องจากนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมแล้วว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นวาระเร่งด่วน กลับทำลายความน่าเชื่อถือของภาวะผู้นำประเทศ พร้อมกับเรียกร้องความจริงใจ ให้เปิดสมัยประชุมสภาวิสามัญก่อนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เพื่อลงมติรับร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่หนึ่ง ซึ่งหากยังยื้อเวลาไว้ ตนมองว่ารัฐบาลประเมินประชาชนต่ำเกินไป เพราะขณะนี้ประชาชนอยู่ในยุคที่ลำบากมากที่สุด และบังเอิญว่าการชุมนุมเป็นเรื่องที่มากลบความเดือดร้อนและหิวโหยของประชาชน แม้ว่าจะมีการแจกเงินไปบ้างแต่ความหิวโหยนั้นอยู่เหนือกว่าการแจกเงิน ที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงของผู้นำมีการสลับกันระหว่างผู้มีอำนาจกับผู้มีอำนาจทางการเงินมาโดยตลอด ทำให้ประเทศเกิดความล้าหลัง นายจตุพรกล่าวอีกว่าในวันนี้รัฐบาลไม่ว่าจะนำใครมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของประเทศ เพราะนายกรัฐมนตรียังเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เมื่อคนไม่เป็นงานเศรษฐกิจมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ และการปล่อยระยะเวลาให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่างเว้นถึงสองครั้ง เป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย วันนี้นายกรัฐมนตรีควรใช้กลไกรัฐทุกอย่าง การอยู่ต่อยิ่งจะทำให้เกิดความเดือดร้อนให้กับประชาชน นายจตุพรกล่าวถึงกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาระบุว่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเท่าหยิบมือ ว่าหากยังไม่แก้ไขคำพูดนี้ นรกจะมาเยือน ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ วันหนึ่ง หากประชาชนที่อดอยากทนไม่ได้ และลุกฮือขึ้นมา คือสิ่งที่น่ากลัวของรัฐบาลที่แท้จริงดังนั้นทีมเศรษฐกิจที่เข้ามาใหม่นี้ต้องทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง หากยังเป็นแบบนี้ นายกรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาตนเอง ควรเสียสละเพื่อประเทศ เพราะประเทศเสียสละให้มามากพอแล้ว เมื่อถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีรัฐบาลแห่งชาติ นายจตุพรกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นไปได้ยาก แต่มักหยิบยกมาพูดเมื่อเกิดวิกฤตศรัทธาต่อระบบรัฐสภาและรัฐบาล แต่สุดท้ายรัฐบาลไม่เกิดขึ้น แต่มักจบลงด้วยการรัฐประหารจึงไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลแห่งชาตินั้นดีหรือไม่ดีอย่างไร เพราะเมื่อมีการยกขึ้นมาคนต่างไม่เห็นด้วย คนไทยมักปฏิเสธ และมักมีอัศวินม้าขาว จบลงด้วยการรัฐประหาร รัฐบาลแห่งชาติจึงเกิดขึ้นไม่ได้ ทั้งนี้นายจตุพรยังได้กล่าวถึงผู้นำเหล่าทัพที่โปรดเกล้าแต่งตั้งขึ้นมานั้นประกาศจุดยืน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง จึงต้องติดตามสถานการณ์ในครั้งนี้เพราะทหารเมื่อได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนถึงความจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพียงแต่สถานการณ์ของประเทศไทย ภายใต้ความลึกลับซับซ้อน ทั้งปัจจัยภายนอกและภายใน และประเด็นมหาอำนาจ ต้องการใช้ไทย เป็นฐานปฏิบัติการดังกล่าว ทั้งมั่นคงและเศรษฐกิจ ไทยแม้เป็นประเทศเล็ก แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ หลายเรื่องจึงเกี่ยวพันมากกว่าทุกครั้ง และประเทศไทย ต้องคิดทุกอย่างอย่างรอบคอบ และยอมรับว่ามีหลายเรื่องที่ตนนั้นคาดไม่ถึง โดยเมื่อถามถึงพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน อดีตผู้บัญชาการทหารบก และอดีตประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.ที่นำการยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้กล่าวเปิดใจในวันคล้ายวันเกิด ครบ เจ็ดสิบสี่ ปีที่ผ่านมา ว่าสนับสนุนแนวทางการปรองดอง โดยนายจตุพรกล่าวว่าพลเอกสนธิได้สำนึกในสิ่งที่ตนกระทำการยึดอำนาจที่ผ่านมา และต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ และรู้จักการให้อภัย ไม่ต้องการให้ประเทศมีความเกลียดชัง แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับผู้นำรัฐบาลในครั้งนี้ว่าจะมีจิตใจเหมือนพลเอกสนธิหรือไม่ และตนเห็นถึงความพยายามให้ประเทศนับหนึ่งใหม่อยู่หลายครั้ง ถ้าผู้นำไม่รู้จักให้อภัย ก็ต้องอยู่กับความเกลียดชัง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี